ล่าสุดมีหนุ่มเมียนมาเหิมเกริมที่เข้ามาชายแดนฝั่งไทยหรือมาเที่ยวหรือว่ามาทำงาน แล้วก็ไปอัดคลิปหรือว่าคลิปหลุดที่ตลาดบางบอน บอกว่าจะมาไล่ล่าหญิงไทยให้หมด โอ้โห สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวน้อย ช่องฝั่งโขงอีกคือเก่าเด้อ กราบทักทายสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งทางภาคอีสานหรือว่าทางต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปของบ่าวน้อยหรือว่าบ่าวลาวนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะพี่น้องเนาะ จักแม่นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไหนสิชุมนุม ไหนสิประท้วง ไหนสิโจมตีทางออนไลน์ หรือว่าเมียนมาเข้ามาทำก่อเรื่องอะไรไม่รู้ วุ่นวายกันไปหมดเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ กับแรงงานต่างด้าวหรือว่าต่างด้าวที่เข้ามาผิดกฎหมาย หรือว่าเข้ามาวุ่นวายที่ประเทศไทย ไม่ใช่ว่าที่จะมาทำงานหรือว่ามาทำงานนะพี่น้องเนาะ อันนี้เฉพาะเป็นบางคนเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาแล้วทำตัววุ่นวาย ที่เข้ามาแล้วเฮ็ดมั่วไปหมด ไม่ใช่ประเทศตนเอง แล้วเข้ามาปุ๊บ เข้ามาเราต้องมีระเบียบวินัยตามกฎที่เพิ่นวางเอาไว้นะพี่น้อง เราเป็นแค่แรงงานเข้ามา เราก็ต้องทำตัวเหมือนแรงงานที่เข้ามา ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาเหิมเกริม จะพูดอะไรกับประเทศไทยก็ได้ หรือจะประท้วงก็ได้ โอ้โห พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเฉพาะบางคนนะพี่น้องเนาะ ไม่รวมหมดเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ดี เฮ็ดงานตามปกตินะพี่น้องเนาะ อันนี้รวมเฉพาะพวกไม่มีอะไรคิด ไม่มีอะไรทำ หาเรื่องไปแต่วันๆ นะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องว่าบ่าวน้อยพูดผิดหรือว่าพูดถูกนะพี่น้องเนาะ ล่าสุดก็มีหนุ่มเมียนมาหรือว่าชาวเมียนมาที่เข้ามาไทยแล้ว บอกว่าจะมาไล่ล่าหญิงไทยให้หมด คลิปนั้นตรงที่ตลาดบางบอนนะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวน้อยเคยอยู่มากรุงเทพเทื่อแรกเลยพี่น้อง หรือว่าครั้งแรกในชีวิตที่ตลาดบางบอนนะพี่น้องเนาะ เขตนั้นเลยพี่น้อง เพราะว่าแถวนั้นก็สิเป็นเขตแถวบางแค แถวอันนั้นพี่น้องเนาะ พญามุนทาส BK พี่น้อง ครบเบิดเนาะ แถวนั้นรวมกันพวกเอกชัยอิหยังมากะมาเที่ยวตลาดบางบอนนะพี่น้องเนาะ แต่หนุ่มเมียนมาคนนี้เหิมเกริมมาก ที่เข้ามาแล้วทำตัววุ่นวาย ที่เข้ามาแล้วนิสัยแย่ๆ นะพี่น้องเนาะ คนไทยก็อาจจะเหม็นด่ายับ หรือว่าอาจจะเจออยู่ไหนเนี่ย คนไทยอาจจะ อันนี้จะไม่คิดนะ คนไทยบอกได้เลยนะ ถ้าเจอตัวนี่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ไม่รู้ว่าจะทำอะไร อันนี้บ่าวน้อยก็บ่ฮู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องว่าเป็นจั่งใดกับหนุ่มคนนี้เนาะ
พม่าสุดถ่อยครับชวนข้ามมาไทยเพื่อล่าผู้หญิงลั่นกลางตลาดบางบอนบอกหญิงไทยไม่รอดแน่ครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหลังๆมานี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าแรงงานพม่าเขาไปกินยาผิดอะไรมาหรือเปล่านะครับทำไมอยู่ๆช่วงนี้เนี่ยถึงมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะครับถึงมีพฤติกรรมผิดแปลกไปจากปกติซึ่งหลายๆคนนะก็ต่างจะพูดว่าแรงงานพม่าเนี่ยเรียบร้อยขยันอดทนนะฮะซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างกับสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันเป็นอย่างมากคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไอ้เรื่องข้อเรียกร้องที่มันดูมากเกินพอดีรวมไปถึงการตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพลและล่าสุดเนี่ยก็ทำตัวถ่อยสถุนแบบสุดๆเลยนะฮะเปรียบเสมือนว่าชีวิตนี้เนี่ย ไม่เคยมีพ่อมีแม่สั่งสอนมาก่อนนะครับโดยเรื่องนี้คุณผู้ชมทางเพจดังอย่างลุกเมียนมานะครับก็มีการรายงานเอาไว้บอกว่าคนบางคนเนี่ยคิดว่าอยู่ไทยนะเดินตลาดพม่าในไทยไลฟ์แล้วก็ถ้าไม่พูดพม่าเนี่ยก็จะไม่มีใครจับได้แต่บังเอิญแอดมินเพจเนี้ยรู้จักคนเยอะนะสมัครพรรคพวกชาวกะเหรี่ยงเป็นคนดีๆเนี่ยเขาก็เลยแปลให้เขาบอกว่ามันพูดภาษากะเหรี่ยงสายหนึ่งละกันนะไม่ใช่กะเหรี่ยงฝั่งแม่สอดมันบอกว่าอยากจะจุดจุดจุดกีสาวไทยแถมชักชวนให้พวกขี้กากบ้านมันเนี่ยเข้ามาจุดๆกับกีสาวไทยด้วยนะฮะเนี่ยให้สมัครสักพวกเนี่ยช่วยกันแปลให้คำถามก็คือตำรวจไทยหรือตม.ไทยเนี่ยว่ายังไงนะว่าทำไมคนแบบนี้ถึงยังอยู่ได้นะจะทำอย่างไรได้บ้างนะหรือจะต้องให้เกิดเหยื่อจากภัยสังคมแบบมันก่อนพิกัดก็คือตลาดบางบอน คุณผู้ชมช่วยกันแชร์เรื่องนี้ออกไปเยอะๆนะครับ ไปให้ถึงตลาดบางบอนนะครับอย่าให้ไอ้นี่มันอยู่ในตลาดได้อย่าให้ไอ้นี่มันอยู่ในไทยได้นะครับหรือคุณผู้ชมท่านไหนไปสามารถสืบทราบมาได้ว่าไอ้เนี่ยมันอยู่แผงใครทำงานให้ใครส่งข้อมูลให้ทัวร์ลงครับเพราะเดี๋ยวผมเนี่ยจะแฉเจ้าของแผงด้วยนะครับที่ยังปล่อยให้คนแบบนี้ทำงานอยู่ในไทยได้นะฮะและถ้าเจ้าของแผงเกิดมีเส้นทางการเงินที่ไม่ถูกต้องมีการ ลักลอบหนีภาษีหรืออะไรไม่รู้แหละผมจะแฉให้สุดทางเหมือนกันนะครับผมจะเอาทั้งเจ้าของตลาดจะเอาทั้งเจ้าของแผงรวมไปถึงไอ้พม่าคนนี้ด้วยคุณผู้ชมส่งข้อมูลมาให้ผมครับนอกจากไอ้ถอยนี่แล้วนะครับคุณผู้ชมอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเนี่ยคือไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเรื่องราวของแรงงานพม่าตั้งกลุ่มตั้งแก๊งกันนับร้อยเลยนะครับไปรวมตัวชุมนุมกันอยู่ในสวนหลวงร.9 ซึ่งชื่อเนี่ยก็พอจะบอกได้นะครับว่าชื่อสถานที่แห่งนี้สำคัญขนาดไหนนะครับแต่ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราเนี่ยกลับนิ่งเฉยนะครับมันสมควรจริงๆแล้วหรือเปล่าแต่อันนี้ก็ไม่ว่าเขาไม่ได้นะครับบางทีการจะนัดตัวกันของเพื่อนฝูงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรตราบใดที่เขายังไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับแต่เรื่องของเรื่องนะผู้ชมไอการตั้งแก๊งตั้งกลุ่มเนี่ยของแรงงานพม่าเนี่ยมันมีประเด็นครับเพราะว่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผู้ชมก็มีข่าวแรงงานพม่าคนหนึ่งนะครับ ใช้คำว่าคนหนึ่งไม่ได้กลุ่มหนึ่งแก๊งหนึ่งก็แล้วกันคุณผู้ชมตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพลนะครับไล่ทำร้ายคนไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมทางเพจ Facebook อย่างอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6เนี่ยนะครับก็ออกมาเผยแพร่เรื่องราวอันนี้เอาไว้บอกว่ามีวัยรุ่นไทยนะคุณผู้ชมโดนแก๊งพม่าเนี่ยใช้อาวุธไล่ทำร้ายร่างกายนะครับอยู่ในย่านซอยทนสิทธิ์นะคุณผู้ชมนะก็เลยทำให้พ่อแม่เนี่ยรู้สึกผวานะครับแล้วก็ต้องเตือนนะฮะว่าลูกหลานเนี่ยอย่าออกมาเดินเล่นแถวนั้นนะครับโดยเหตุการณ์ดังกล่าวคุณผู้ชมมีวัยรุ่นไทย2คนนะครับเจอไอ้พวกแก๊งพม่าเนี่ยรวมตัวกันอยู่นะคุณผู้ชมทำตัวเป็นเจ้าถิ่นนะแล้วก็ชอบหาเรื่องทำร้ายวัยรุ่นไทยนะครับ จนวันที่เกิดเหตุคุณผู้ชมพวกพม่าพวกนี้มันปิดซอยนะครับแล้วก็ใช้อาวุธเนี่ยไล่ทำร้ายคนไทยที่ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับมันปาดหน้าเขาไปหาเรื่องเขาแล้วก็ลุมทำร้ายเขาจนเลือดอาบไปหมดคุณผู้ชมแต่ว่ามันยังโชคดีตรงที่เขาเนี่ยเจอคนรู้จักก็เลยทำให้เขาเนี่ยหนีรอดออกมาได้นะครับก่อนจะไล่ตัวตามเจอคนร้ายนะครับแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์คนร้ายเนี่ยพกอาวุธมาด้วยนะฮะก็เลยต้องใช้กำลังต่อสู้กันนิดนึงนะฮะพวกคนร้ายก็เลยยอมแพ้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการโทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจเนี่ยให้จับไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังมีหลายคนน่ะหลบหนีไปได้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขารู้สึกหวาดผวานะครับไม่อยากจะอยู่ร่วมกับพวกแรงงานพวกนี้ในพื้นที่อีกแล้วนะครับถึงเวลาแล้วฮะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ทัวร์ลงเนี่ยไม่เคยแตะต้องเรื่องของพม่าเลยนะครับ ไม่เคยเลยนะครับปล่อยให้เขาอยู่กันอย่างสงบสุขตั้งใจทำงานหาเงินกลับบ้านพอส่วนหนึ่งเนี่ยก็เข้าใจถึงความยากลำบากที่เขากำลังจะต้องเผชิญกันอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเริ่มจากตัวผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณนั่นแหละครับที่ทำให้ทัวร์ลงต้องจับตาดูแรงงานพม่าด้วยและวันนี้ผลกระทบจากสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณทำเนี่ยมันกระทบมาถึงคุณแล้วครับ
โอ้โห พี่น้อง บอกได้เลย ใจกล้าหรือว่าใจป้ำใจเกินร้อยจริงๆหนุ่มพม่าคนนี้ อันนี้อาจจะยังไม่รู้ว่ายังอยู่ไทยไหม หรือว่ากลับประเทศหรือยัง หรือว่าโดนตำรวจจับหรือยังนะเนาะ เพราะว่าคนไทยเหม็นด่ายับหรือว่าแจ้งยับเลยคนนี้ คิดได้ไงจะมาไล่ล่าหญิงไทยให้หมดแม่เนาะโอ้โห หล่อเหรอ คิดว่าตัวเองหล่อเหรอ คิดว่าตัวเองรวยมหาศาลจะมาทำอะไรก็ได้ในประเทศไทย คิดผิดและคิดใหม่นะ บอกเลยเลย คิดผิดและคิดใหม่นะ นี่มันประเทศไทยนะ ไม่ใช่ประเทศ พม่านะครับ จำไว้นะครับ คนที่เข้ามาแล้ว วุ่นวาย อาละวาดทำให้เสียหายประเทศไทย คนไทย บอกได้เลย ไม่ยอมง่ายๆ เพราะว่าพี่น้องคนไทยนี่ ประเทศเพิ่นประเทศเป็น ประเทศแบบประเทศที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในเอเชียก็ว่าได้เลยเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก แต่เข้ามาทำตัววุ่นวายอย่างนี้ ประเทศไทยมันก็ไม่ยินดีต้อนรับเลยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแบบน่ารักเงี้ยคนก็ชื่นชอบชมเงี้ยเนาะพี่น้องเนาะไปไสก็มีคนฮักคนแพงอย่างนี้ เอาเขามาแล้วเขาทำตัวแบบนี้ โอ้โห ไม่น่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง คลิปนี้คอมเมนต์มาเด้อว่าคนนี้เป็นจั่งใด หรือว่าให้อภัยยังไง หรือว่าให้อยู่ยังไง จะให้กลับประเทศหรือให้โดนปิดยังไง คอมเมนต์มาพี่น้อง บ่าวน้อยไปเห็นคลิปนี้ โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนนะพี่น้อง ที่จะมาทำแบบนี้ในประเทศไทยเนาะ คิดได้ไงจะไม่ไล่ล่าหญิงไทยให้หมดเนาะ คิดว่าตัวเองรวยเนาะ คิดว่างั้นแหละพี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าบ่าวน้อยพูดผิดประการใด หรือว่าคำใดวาจาบ่ถูกต้องเนาะ บ่าวน้อยก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ย้ำอีกทีนะพี่น้อง สำหรับเป็นบางคนเนาะ หนุ่มเมียนมา บ่าวน้อยบ่ได้ตีทั้งหมดทั้งประเทศเลย สำหรับคนที่เข้ามากรุงเทพเนาะ ต่างด้าวเนี่ยเข้ามาแล้วทำตัววุ่นวาย ทำตัวนิสัยแย่ๆ ทำตัวไม่ถูกต้อง คนไทย นั่นแหละ คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่มันประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่ประเทศคุณนะครับ จงจำไว้ก่อนจะเข้ามาประเทศไทย โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็ขอตัวลาเด้อ ขอกล่าวว่าสวัสดีและสบายดี